กราบสวัสดีคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกับ PNC Superbike เช่นเคยนะครับ ในครั้งนี้นะฮะผมจะมาอธิบายของสี่ pot หรือหูชิดนั่นเองนะครับนะฮะตอนนี้สีที่ออกมาด้วยกันจะมีทั้งสามสีเลยนะครับ มีทั้งสีเทา สีทองแล้วก็สีดำนะครับผมนะฮะ ตัวปั๊มเขาจะมาพร้อมกับลูกสูบสี่ลูกสูบนะครับ นั่นทำให้เบรกของคุณลูกค้าเนี่ย จะใช้งานได้ดีกว่าเบรกชุดเดิมของคุณลูกค้าแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถเดิมของคุณลูกค้าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสองสูบมาที่แถมมากับรถนะครับ และแน่นอนนะครับตัวนี้เป็นปั๊มหน้านะครับเขาก็จะมีคู่หูของเขานะครับ ซึ่งเป็นปั๊มหลังที่เป็นสีเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นสี่ pot จะอยู่กับปั๊มหน้านะครับ ส่วนปั๊มหลังก็จะมีปักข้างนะฮะซึ่งสี่ pot เขาก็จะมีปักข้างสีเทา สีทองแล้วก็สีดำควบคู่กันเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างของสีเทาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น ปักข้างสีเทาเอาไว้ควบคู่กับตัวสี่ pot สีเทานะครับ สังเกตว่าสีเขาจะเหมือนกันแล้วก็จะมีตัวโลโก้ตรงนี้สีแดงเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ นะฮะก็ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็ถ้าซื้อพร้อมกันนะครับสี่ pot กับปักข้างสีใดก็ได้นะครับคุณลูกค้าก็จะได้หมวกของ Brembo แถมไปเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู อ่านะครับ ค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียวนะฮะ คุ้มค่ามากๆหมวกตัวนี้มูลค่า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะครับ ซื้อปักข้างพร้อมกับสี่ pot ไปได้หมวกไปยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เอาละครับ วันนี้ผมขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ